สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอล สาม ลีกใหญ่ค่ะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ไปเริ่มกันที่ลาลีกาสเปนนะคะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ สิบสอง แล้วค่ะ คืนวันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาสพามาสเปิดบ้านเฉือนชนะแอตเลติโกมาดริดไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่คืนวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอซาซูน่าแพ้คิโรนาไป สอง ประตูต่อสี่ เบติสชนะมายอร์กา สอง ประตูต่อศูนย์ เซลตาบีโกเสมอกับเซบีย่า หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และโซเซดัดแพ้บาร์เซโลนาไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง คืนวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาลาเบสเปิดบ้านเฉือนชนะอัลเมเรียไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ บาเลนเซียเฉือนชนะกรานาดา หนึ่งศูนย์ นะคะ บียาเรอัลเปิดบ้านแพ้แอตเลติกบิลเบาไป สอง ประตูต่อสาม ส่วนเรอัลมาดริดกับราโยบาเยกาโนเสมอกันแบบไร้สกอร์ค่ะ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ขณะที่คืนวันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เคตาเฟ่เปิดบ้านเฉือนชนะกาดิสไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนลาลีกาสเปนล่าสุดกันนะคะ จ่าฝูงเป็นทางด้านของคิโรนาค่ะ แข่งขันไป สิบสอง นัดชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สามสิบเอ็ด แต้ม ตามมาเป็นอันดับที่สองคือเรอัลมาดริดค่ะ แข่ง สิบสอง นัดชนะ เก้า เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ ยี่สิบเก้า แต้มนะคะ บาร์เซโลนาอันดับที่สาม แข่ง สิบสอง นัดค่ะ ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบเจ็ด แต้ม ขณะที่แอตเลติโกมาดริดอันดับที่สี่เนี่ยแข่งขันน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ หนึ่ง นัดนะคะ โดยลงแข่งขันไป สิบเอ็ด นัด ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี ยี่สิบห้า แต้ม อันดับที่ห้า แอตเลติกบิลเบาค่ะ แข่ง สิบสอง นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สาม มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้ม เบติสอันดับที่หกนะคะ มีอยู่ ยี่สิบ แต้ม อันดับที่เจ็ด เรอัลโซเซดาดมี สิบเก้า แต้มค่ะ บาเลนเซียอันดับที่แปด สิบแปด แต้มเท่ากันกับอันดับที่เก้านะคะ ราโยบาเยกาโนที่มี สิบแปด แต้มเท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียบาเลนเซียดีกว่า ลาสพามัสอันดับที่สิบ มี สิบเจ็ด แต้ม เกตาเฟ่ค่ะ อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด มี สิบห้า แต้มนะคะ โอซาซูน่าอันดับที่ สิบสอง มี สิบสาม แต้ม บียาเรอัลอันดับที่ สิบสาม มี สิบสอง แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ สิบสี่ คืออาลาเบสค่ะส่วนเซบีย่าแข่งขันน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ หนึ่ง นัดนะคะ แข่งไป สิบเอ็ด นัดมี สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่ สิบหก กาดิสค่ะ แข่งขันไป สิบสอง นัดมี สิบ แต้มนะคะ มายอร์กาอันดับที่ สิบเจ็ด ค่ะ มี เก้า แต้ม เซลตาบิโกอันดับ สิบแปด มี เจ็ด แต้ม อันดับ สิบเก้า คือกรานาดามี หก แต้ม และอาเมเรียอยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะคะ มีเพียงแค่ สาม แต้ม ไปอัปเดตอันดับดาวซัลโวลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบสองนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งก็ยังคงเป็นทางด้านของจูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริดที่ฟอร์มโหดมากนะคะ ยิงไป สิบ ประตู อองตวนกริสมันจากแอตเลติโกมาดริดยิงไป เจ็ด ประตู เท่ากันกับอัลบาโรโมราตาเพื่อนร่วมทีมนะคะ ส่วนเคราดโมเรโนจากบียาเรอัลยิงไป เจ็ด ประตู และอันเตบูดิมีจากโอซาซูน่าค่ะ ยิงไป หก ประตู ไปอัปเดตผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบ ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาร์มสตัดเปิดบ้านแพ้โบคุมไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ขณะที่คืนวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบอร์ลินแพ้แฟรงก์เฟิร์ตไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ไมน์ ศูนย์ห้า ชนะไลซิก สอง ประตูต่อ ศูนย์ โฮเฟนไฮม์ค่ะเปิดบ้านแพ้เลเวอร์คูเซน สอง ประตูต่อ สาม ไฟบวกเสมอกับมึนเช่นกลัดบัก สาม ประตูต่อ สาม โคโลนเสมอกับเอาส์บวก หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ดอร์ทมุนด์นะคะแพ้บาเยิร์นมิวนิกไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ และทางด้านของคืนวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอล์ฟบวกค่ะเสมอเบรเมน สอง ประตูต่อ สอง ไฮเดนไฮม์นะคะชนะสตุตการ์ด สอง ประตูต่อ ศูนย์ ไปอัปเดตสถานการณ์ตารางคะแนนสำหรับบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สิบ กันค่ะ อันดับที่ หนึ่ง ค่ะไบเออร์เลเวอร์คูเซนแข่ง สิบ นัดชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง นะคะมี ยี่สิบแปด แต้ม อันดับ สองไบเยิร์นมิวนิกค่ะแข่ง สิบ นัดชนะ แปด เสมอ สอง มีอยู่ ยี่สิบหก แต้มนะคะสตุตการ์ดตามมาเป็นอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนแล้วค่ะแข่ง สิบ นัด ชนะ เจ็ด และแพ้ไป สาม มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้ม ซึ่งก็เท่ากันกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ ที่ลงแข่งไป สิบ นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบเอ็ด แต้มเท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียสตุตการ์ดดีกว่า อันดับที่ ห้า ไลซิกค่ะ แข่งขันไป สิบ นัดนะคะ ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง มี ยี่สิบ แต้มขณะที่อันดับที่ หก ฮอฟเฟนไฮม์ค่ะ มี สิบแปด แต้ม แฟรงก์เฟิร์ตอันดับ เจ็ด สิบเจ็ด แต้มนะคะ ไฟบวกอันดับที่ แปด สิบสี่ แต้ม อันดับ เก้า วอล์ฟบวก สิบสาม แต้ม อันดับ สิบ เอาส์บวก มี สิบสอง แต้มค่ะ เหมือนเช่นกลัดบักอันดับที่ สิบเอ็ด มี สิบ แต้มนะคะ เวเดอร์เบรเมนอันดับที่ สิบสอง สิบ แต้ม อันดับที่ สิบสาม ไฮเดนไฮม์ สิบ แต้มค่ะขณะที่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคือโบคุมมี แปด แต้ม อันดับ สิบห้า ดามสตัด เจ็ด แต้มนะคะ เบอร์ลินอันดับที่ สิบหก มี หก แต้มเท่ากันกับอันดับที่ สิบเจ็ด คือไมน์ ศูนย์ห้า นะคะ ซึ่งก็มีอยู่ หก แต้มเท่ากัน ขณะที่โคโลนอันดับที่ สิบแปด มีเพียงแค่ ห้า แต้มค่ะ อัปเดตอันดับดาวซัลโวบุนเดสลีกาล่าสุดนะคะ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบแฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกฟอร์มยอดเยี่ยมค่ะยิงไป สิบห้า ประตู แซอูกีราซีจากสตุตการ์ดยิงไป สิบสี่ ประตูนะคะ โลอิสโอเปนดาจากแอเบไลซิกยิงไป แปด ประตูเท่ากันกับเลรอยซาเน่จากบาเยิร์นมิวนิกและโยนัสโอเดอร์วินจากวอล์ฟบวกค่ะ ไปอัปเดตกันที่ผลการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะคะ เริ่มกันที่วันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โบโลญญาเฉือนชนะลาซิโอไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ขณะที่วันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ซาแลนิตาน่าเปิดบ้านแพ้นาโปลีไปศูนย์ประตูต่อสอง อาตาลันตาแพ้อินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อสอง และเอซีมิลานเปิดบ้านแพ้อูดิเนเซ่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ไปดูกันที่คืนวันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะเวโรนาแพ้มอนซ่าหนึ่งประตูต่อสาม กายารีชนะเจนัว สองหนึ่ง โรม่าเปิดบ้านชนะเลเช่ไป สองหนึ่ง เช่นกันนะคะส่วนฟิออเรนติน่าแพ้ยูเวนตุสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คืนวันจันทร์ที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก โฟรซิโนเน่ชนะเอมโปลีสองประตูต่อหนึ่งและโตริโนชนะซาซูโอโลสองประตูต่อหนึ่งค่ะ สถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่สิบเอ็ด นำมาเป็นจ่าฝูงในขณะนี้ก็คืออินเตอร์มิลานนะคะที่แข่งขันไป สิบเอ็ด นัดชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมียี่สิบแปดแต้มส่วนยูเวนตุสอันดับที่สองค่ะแข่ง สิบเอ็ด นัดชนะแปดเสมอสองแพ้หนึ่งมียี่สิบหกแต้มอันดับสาม เอซีมิลานชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สามมียี่สิบสองแต้มอันดับที่สี่นาโปลีนะคะแข่ง สิบเอ็ด นัดชนะหกเสมอสามแพ้สองมียี่สิบเอ็ดแต้มอาตาลันตาตามมาเป็นอันดับที่ห้าค่ะแข่ง สิบเอ็ด นัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สี่มีสิบเก้าแต้มขณะที่โบโลญญามีอยู่สิบแปดแต้มอยู่อันดับที่หกนะคะอันดับที่เจ็ดโรม่ามีสิบเจ็ดแต้มเท่ากันกับอันดับที่แปดคือฟิออเรนติน่าค่ะ ส่วนอันดับที่เก้ามอนซามีอยู่สิบหกแต้มเท่ากันกับลาซิโออันดับที่สิบอันดับที่สิบเอ็ดโฟรซิโนเน่มีสิบห้าแต้มเท่ากันกับอันดับที่สิบสองคือโตริโนนะคะขณะที่เลเช่ค่ะอยู่อันดับที่สิบสามมีอยู่สิบสามแต้มอันดับที่สิบสี่เจนัวมีอยู่สิบเอ็ดแต้มเท่ากันกับอันดับที่สิบห้าคือซาซูโอโลค่ะขณะที่อันดับที่สิบหกเป็นทางด้านของอูดิเนเซ่นะคะมีอยู่สิบแต้มอันดับสิบเจ็ดกายารีมีเก้าแต้มอันดับสิบแปดเวโรนามีแปดแต้มค่ะอันดับสิบเก้าเอมโปลีมีเจ็ดแต้มส่วนซาแลนิตาน่านะคะอยู่อันดับท้ายที่สุดของตารางค่ะณเวลานี้มีอยู่เพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นค่ะ ไปดูห้าอันดับดาวซัลโวกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะคะ เลาตาโร มาติเนสจากอินเตอร์มิลานค่ะยิงไปทั้งหมดสิบสองประตูณตอนนี้นะคะนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งดาวซัลโวกัลโช่ซีเรียอาแล้วค่ะตามมาด้วยโอลิวิเยชิรูจากเอซีมิลานยิงไปหกประตูเท่ากันกับโรเมลูลูกากูจากโรม่าวิกเตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลียิงไปหกประตูเช่นกันนะคะส่วนโดเมนิโกเบราดีจากซาซูโอโลยิงไปห้าประตูค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ